หลังจากที่ซีรีส์ Nevertheless ได้ on air ไป สาวๆ ก็อยากจะไปดูผีเสื้อตามๆกันเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับพระเอกหนุ่มเสน่ห์เหลือล้นอย่างซงคัง ด้วยทั้งใบหน้าที่หล่อเหลาเอาเรื่อง หุ่นที่สูงโปร่ง จึงทำให้มัดใจสาวๆ หลายๆ คนได้อย่างไม่ยากเลยทีเดียว วันนี้เกาะบันเทิงก็เลยจะพาไปรู้จักกับหนุ่มหล่อซงคังกันให้มากขึ้นกันค่ะ ซงคังเป็นนักแสดงชาวเกาหลี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เกิดที่จังหวัดคยองกีประเทศเกาหลีใต้ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคอนกุก คณะฟิล์มอาร์ต ซึ่งต้องบอกเลยว่า มหาลัยนี้รวมคนดังของเกาหลีไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงลีมินโฮ อีจงซอก และไอดอลอย่างจิน บี ที เอส มินโฮ ชายนี่ และดงอุนไฮไลท์อีกด้วย ปัจจุบันเขาเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดนามูแอคเตอร์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เขาเคยถูกทาบทามให้ไปเป็นไอดอลด้วย แต่เขาก็ได้ปฏิเสธไป เพราะรักในงานแสดง และมุ่งจะเดินในเส้นทางสายการแสดงมากกว่า ก็เลยทำให้เขาเข้าเรียนในคณะการแสดงค่ะ นอกจากเรื่อง Nevertheless แล้ว ซงคังยังมีผลงานแสดงอื่นๆอีกมากมาย เขาเป็นเจ้าของฉายาลูกรัก Netflix เลยทีเดียวเพราะเขาได้รับแสดงบทนำใน Netflix Original Series ที่รีเมคมาจากเว็บตูนไปถึง สาม เรื่องแล้วด้วยกัน สำหรับเรื่องที่กำลังโด่งดังมากในขณะนี้ก็คือ รักนี้ห้ามไม่ได้ หรือ Nevertheless ซีรีส์เกาหลีสายโรแมนติก นำแสดงโดยซงคังและฮันโซฮี เล่าเรื่องราวความรักที่ผลิบานระหว่างเพื่อนร่วมชั้น ในวิทยาลัยศิลปะ เป็นเรื่องราวของยูนาบี ซึ่งไม่เชื่อในความรักแต่ก็ยังอยากจะลองคบหาใครสักคน และพักแจออน ที่มักสนุกสนานกับการจีบสาว แต่รู้สึกว่าการคบใครสักคนเป็นเรื่องยุ่งยากน่ารำคาญ แม้ทั้งสองคนจะมีมุมมองต่อความรักและการคบใครสักคนที่แตกต่างกัน แต่พวกเขาก็ได้เริ่มต้นกันด้วยความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กตามประสา Friends with Benefit และอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ซงคังแจ้งเกิดสุดๆเลยก็คือเรื่อง Love Alarm ถึงแม้จะไม่ได้เป็นพระเอกในตอนจบ แต่ใครๆก็ต่างเรียกเขาว่าพระเอก เพราะบทดูจะเด่นและหล่อมาก ต่อมาเขาสร้างผลงานที่โด่งดังอีกชิ้นจากเรื่อง Sweet Home เพราะพลิกจากบทบาทหนุ่มหล่อใสมาเป็นหนุ่มเซอร์กันเลยทีเดียว และถือว่าทำผลงานออกมาได้ดี จนเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง นอกจากนั้นเขายังสร้างชื่อไว้ในอีกหลายผลงานนะคะซงคังเป็นนักแสดงหนุ่มอนาคตไกล ที่ได้รับการจับตามองเป็นพิเศษ เพราะหลังจากเดบิวต์ผลงานการแสดงในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยระยะเวลาเพียง สี่ ปี เขาก็ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงดาวรุ่งของวงการบันเทิงเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อย มาถึงขนาดนี้แล้ว ใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์เรื่อง Nevertheless ต้องลองเปิดใจแล้วล่ะค่ะ แล้วจะโดนหนุ่มซงคังขโมยหัวใจแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ